มึงบิวกดไม่ถูกเดี๋ยว
สวัสดีครับผมนางวทรครับ วันนี้จะมาทำการ
ออกออก
ทดลองการตอบสนองผลเครื่องมือวัดอุณหภูมิด้วย Max หกจุดห้า เทอร์โมคับเปิล Type ซึ่งขั้นตอนทดลองและการนำเสนอสืบเนื่องมาจากใบงานที่ สิบสาม ครับ และมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
ว่าจากตรงนี้ ต้องปรับความเร็วไว้ ลดลดลง
เราจะมาเข้าแอป Power Million นะครับแป๊บหนึ่งครับ
สแกนนะ
โดยเครื่องมือที่จะเตรียมมาไว้ก็ในวันนี้ก็เป็น อ่า Arduino Nano นะครับ แล้วก็ Thermocouple ซึ่งการต่อก็เหมือนของคลิปที่แล้วครับผม
ย้ายต่อได้ เสร็จแล้ว
แล้ววันนี้เราทำการทดลองตามที่อาจารย์ให้ไว้ก็คือ Lab ซึ่งต้องเข้า LabVIEW กันครับ อย่างแรกครับผมกด วีซ่าครับวีซ่าคอมสี่ แล้วก็ เจ็บ Arduino เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าฮะ เราจะมาทำเราจะมาทำการกดรัน ซึ่งยังไม่ทำการเสียบลงน้ำแข็ง โดยใช้อุณหภูมิห้องปกติเป็นเวลา ห้า วินะครับ
เป็นไร
รันครับผม เรียบร้อยครับ error error
ใจเย็นใจเย็นไอ้สัส
โอเคครับ ไม่เป็นไรแล้วครับปกติ
เฮ้ยไอ้เชี่ย เขาเฟดแป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นมาที่ ยี่สิบหก ครับผม
ยายายา
ตอนนี้ยังปกติอยู่ครับ คุณห้อง หนึ่ง สอง สามสี่
ชีวิตได้นะในวันนี้
ห้า ครับ ต่อไปจะทำการจุ่มไปที่น้ำแข็งที่ใส
คุณรู้สึกว่าอะไรที่ตายนี้แล้วเนี่ย
่ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เกลือไว้แล้วครับ น่าจะเย็นพอสมควรนะผม
มดลองกินให้ดู
แต่ชิมก็ไม่ได้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้เริ่มลดลงไปเรื่อยๆแล้วครับ เรียบร้อยครับ อุณหภูมิขึ้นศูนย์ เราเอาห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ จากนั้นทางการทดลองต่อไปคือการเอาขึ้นมาครับ แล้วตัวเลขมันจะค่อยๆขึ้น นี่ครับ ตามนี้เลยครับ เราจะรอจนกว่าจะขึ้นมาที่อุณหภูมิห้องปกตินะครับผม ผมว่าผมไม่รอแล้วครับ เอาแค่นี้ดีกว่า ตอนนี้จะก็การสรุปผลการทดลองนะครับ คือ มันก็เหมือนกันครับ อ๋อ ใช่ครับลืมเปิด Excel ขอเดินเปิด Excel ครับ เดี๋ยวค่อยสรุปครับ
เอามา
ผิดอันครับ แป๊บหนึ่งครับ ขอเซขอ stop ไว้ก่อนครับ ครับ จากนั้นเราจะมาเข้า Excel นะครับ
ให้ดูตาม
นี่ครับ
วางกราฟ ให้เป็นตาราง
วางกราฟกราฟ อันไหนครับเนี่ย
เรื่อง
โอเคครับ นี่การวางกราฟครับผม ครับผม สรุปผลการทดลองก็คือ การทดลองตั้งแต่บทที่เจ็ดถึงอันล่าสุดก็เป็นการทดลองที่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรยาก ครับผม แต่ส่วนการแนะแนวทางแหละครับ ตั้งใจเรียนกับอาจารย์นะครับ จะได้ไม่เป็นเหมือนผม ตั้งใจเรียนครับ สู้ๆครับ ผมครับผม